สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซต EP ที่ 33 นะคะ 1 เซตจะมี 4 กระถางนะคะ ราคา 300 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 19 เมษายนนะคะ เป็นรอบจัดส่งวันพฤหัสที่ 20 เมษายนนะคะ เรามาดูเซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 พันดาวนะคะ กระถางที่ 1 พันดาว กัดเม็ดดาวสวยมากนะคะ เอาไปอัพขึ้นกระถาง 8 ได้แล้วนะคะ ไซส์นี้เนาะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นสีเทพารักษ์นะคะ สีเทพารักษ์ ไซส์นี้ก็ขึ้นกระถาง 8 ได้แล้วเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ กระถางที่ 3 จะเป็นพรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานป้ายแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ กระถางที่ 3 นะคะ พรหมพิมาน กระถางที่ 4 จะเป็นสวรรคโลกนะคะ สวรรคโลกด่างสวยๆแบบนี้เลย ไม้ด่างคนยังมีไม่เยอะนะคะ ตัวนี้สวรรคโลกนะคะ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 ต่อไปเซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 2 กระถางที่ 1 พันดาวนะคะ ดูกัดเม็ดดาวอย่างสวยเลยเนาะ ขึ้นกระถาง 8 ได้เลยนะคะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นสีเทพารักษ์นะคะ อัพขึ้น 8 ได้แล้วเหมือนกันเนาะ นี่นะคะ สีเทพารักษ์นะคะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 จะเป็นธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะธาตุบางแก้วนะคะ นี่นะคะ ไซส์นี้ขึ้นกระถาง 6 ได้แล้วเหมือนกันนะคะ กระถางที่ 4 จะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้ง ไซส์ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ด่างแบบนี้เนาะ เซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 2 ต่อไปเซตที่ 3 นะคะ เซตที่ 3 กระถางที่ 1 ก็ยังเป็นพันดาวนะคะ พันดาวกัดเม็ดดาวสวยๆแบบนี้เลย ขึ้นกระถาง 8 ได้แล้วเหมือนกันนะคะ ล้นกระถาง 4 แล้วเนาะ นี่นะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นนนทเขตนะคะ นนทเขต ต้นนี้ก็ขึ้นกระถาง 8 ได้เลยนะคะ นนทเขตนะคะ ไม้ตัวนี้คนยังไม่ค่อยมีเหมือนกันนะคะ นนทเขตเนาะ กระถางที่ 2 กระถางที่3จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะมีลูกติด2นะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางแยกลูกนะคะ อาจจะได้ผ่าหัวด้วยเนาะกระถางที่3นะคะ กระถางที่4พรหมพิมานนะคะพรหมพิมานป้ายทุกใบแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพรหมพิมาน เซตที่3นะคะเซตที่3ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะต่อไปเซตที่4นะคะกระถางที่1จะเป็น นพเก้านะคะนพเก้าไซส์นี้ก็ขึ้นกระถาง8ได้แล้วเหมือนกันนะคะนี่นะคะนพเก้ากระถางที่1กระถางที่2จะเป็นสีเทพารักษ์นะคะสีเทพารักษ์อัพขึ้น8ได้แล้วเหมือนกันนะคะ ต้นนี้กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นชายชนนะคะชายชน ป้ายแบบนี้เลยนะคะชายชนนะคะ กระถางที่4จะเป็นวันศุกร์นะคะวันศุกร์กัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะใครเกิดวันศุกร์นะคะ นี่นะคะ เซตที่4นะคะเซตที่4เซตต่อไปนะคะเซตต่อไปเซตที่5นะคะเซตที่5กระถางที่1นพเก้านะคะนพเก้านี่นะคะ ขึ้นกระถาง8ได้แล้วเหมือนกันนะคะไซส์นี้กระถางที่1นะคะนพเก้า กระถางที่2พันดาวนะคะพันดาว กัดเม็ดดาวสวยๆเลยกระถางนี้ก็ขึ้น8ได้แล้วเหมือนกันนะคะนพ พันดาวนะคะกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นทรัพย์เจริญนะคะทรัพย์เจริญ ป้ายมาแบบนี้นะคะทรัพย์เจริญนะคะ กระถางที่3กระถางที่4จะเป็นนางสุชาดานะคะนางสุชาดานะคะ บอนเก่า หายากอีกหนึ่งตัวนะคะสุชาดาเนาะ เซตที่5นะคะเซตที่5เซตต่อไปเซตที่6นะคะเซตที่6กระถางที่1นพเก้านะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะนพเก้านะคะ นี่นะคะนพเก้ากระถางที่1กระถางที่2จะเป็น รวยไม่เลิกนะคะ รวยไม่เลิกเนาะชื่อมงคลนะคะมีติดบ้านไว้นะคะเป็นมงคลเนาะ รวยไม่เลิกกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นเทพสายรุ้งนะคะเทพสายรุ้ง อันนี้ก็ขึ้นกระถาง6ได้แล้วเหมือนกันนะคะ เทพสายรุ้งกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นพรหมพิมานนะคะ ป้ายฮาร์ปเลยนะคะหลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะ นี่นะคะ เซตที่6นะคะเซตที่6 เซตต่อไปนะคะเซตที่7นะคะเซตที่7กระถางที่1จะเป็น ชินบัญชรนะคะชินบัญชรต้นนี้ขึ้น8ขึ้น10ได้เลยเนาะ10เลยก็ดีนะคะ นี่นะคะกระถางที่1นะคะ ชินบัญชรนะคะหน้ากัดสีแบบนี้มาแล้วนะคะ กระถางที่2จะเป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชร มีติดด่างมาด้วยเนาะเป็นไม้แยกหน่อนะคะศิลาเพชรนะคะกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นชายชนนะคะชายชน นี่นะคะหลอดใหม่ก็ป้ายนะคะ ชายชนนะคะ กระถางที่4จะเป็นธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะธาตุบางแก้วนะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะธาตุบางแก้ว เซตที่7นะคะเซตที่7เซตต่อไปเซตที่8นะคะจะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ1เซตจะมี5กระถางนะคะ ราคาก็300 บาทเหมือนกันนะคะพ่อแม่ซ้ำกันนะคะ กระถางที่1นะคะ แม่จะเป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะมี2ต้นในกระถางเนาะ ดูความด่างเขานะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบไม้เมล็ดนะคะ กระถางที่2แม่ก็เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ ดูความด่างนะคะ มี2ต้นเนาะ กระถางที่2ใครพลาดคลิปก่อนๆนะคะ โทรมาก่อนได้ก่อนเนาะกระถางที่3จะเป็นบอนกาบนะคะแม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองเนาะ นี่นะคะมี2ต้นต้นเล็กๆอีกหนึ่งเนาะ นี่นะคะบอนกาบด่างเปรอะ กระถางที่4แม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะมี2ต้นนะคะ อันนี้ด่างนะคะนี่นะคะ กระถางที่4กระถางที่5แม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองเป็นบอนกาบเหมือนกันนะคะมี2ต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ เซตที่8นะคะเซตที่8มาดูเซตต่อไปนะคะเซตต่อไปจะเป็นเซต พิเศษนะคะเซตพิเศษจะมี2เซตนะคะ1เซตจะมี3กระถางเนาะจะมีกระถาง6 2กระถางแล้วก็กระถาง4 1กระถางนะคะปูแบ่งปันในที่500 บาทรวมส่งนะคะมาดูเซตพิเศษที่1นะคะ กระถางที่1จะเป็นขุมทองนะคะขุมทองหน้ากัดสีสวยๆอยู่ในกระถาง6แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นนารีบูรพานะคะ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะนารีบูรพาอยู่ในกระถาง6นะคะ นี่นะคะใครได้ไปอยากอัพขึ้น8ขึ้น10ก็ได้เลยนะคะ กระถางที่3จะเป็นวันศุกร์นะคะกัดสีสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะวันศุกร์ เซตพิเศษ1นะคะเซตพิเศษ1 500 บาทนะคะ ต่อไปเซตพิเศษ2นะคะ กระถางที่1จะเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ ใบเขาแข็งนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถาง6เนาะ ใครยังไม่มีนะคะ เซตพิเศษนี้คุ้ม คุ้มมาก คุ้มกว่าซื้อแยกนะคะปูเอามาจัดเป็นเซตพิเศษให้เนาะ กระถางที่1กระถางที่2จะเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะ กำเนิดทรัพย์มีลูกติด2ต้นนะคะ แต่กำเนิดทรัพย์จะอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ นี่นะคะ คุ้มมาก นี่นะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นทรัพย์เจริญนะคะ นี่นะคะ ป้ายแบบนี้เลยดูหลอดใหม่ แดงแป๊ดเลย นี่นะคะ เซตพิเศษ2นะคะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตมาแบ่ง8เซตนะคะ พร้อมเซตพิเศษเนาะ ปูฝากลุงป้านะอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ